สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 171 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 171 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของวัตรไทน์และไบรท์วินในวันเกิดไทน์ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนและแล้วก็มาถึงวันที่พวกเรารอคอยกันอีกวันนะคะ นั่นก็คือวันที่ 21 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของไทน์นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูกันว่าวันเกิดของไทน์ปีนี้ จะมีความพิเศษอะไรบ้างค่ะ งั้นตามพี่ชมไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือพี่ชมจะขอเล่าย้อนไปตั้งแต่วันที่ 20 ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ คือช่วงบ่ายทั้งน้องวินทั้งพี่อีทและทางเพจของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ ต่างก็พากันอัพคลิปน้องวินสอนลูกชายและลูกสาวว่ายน้ำลงที่สตอรี่ IG ค่ะทุกคน คือในคลิปนี้น้องดูอบอุ่นและดูอ่อนโยนกับลูกมากๆ คือทั้ง cheer up ว่าน้องเบลลี่เก่งน้องเบลลี่ทำได้ แถมยังโอบกอดลูกๆไว้ด้วยความรักและอ่อนโยนที่สุด คือเป็นคุณพ่อลูกสองที่น่ารักและนุ่มนวลมากๆค่ะทุกคน นี่ขนาดกับน้องหมานะคะ น้องยังอ่อนโยนและอบอุ่นขนาดนี้ แล้วถ้าน้องมีลูกน้อยของตัวเองจริงๆล่ะคะทุกคน น้องจะอ่อนโยนขนาดไหน คือพี่ชมมั่นใจเลยค่ะว่าน้องจะต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ใจดีและอบอุ่นกับลูกมากๆแน่ๆเลยค่ะทุกคน ค่ะ พาลูกๆไปฝึกว่ายน้ำทั้งคู่พร้อมกันแบบนี้ ลูกๆจะต้องซนต้องป่วนมากแน่ๆ และแบบนี้จะมีป๊าป๊าอีกคนไปช่วยน้องดูแลลูกๆอยู่ริมสระหรือเปล่านะ ตอนน้องกับลูกว่ายน้ำกันอยู่ อาจจะมีคนนั่งคอยให้กำลังใจและนั่งยิ้มกริ่มอยู่ริมสระก็เป็นได้นะคะทุกคน ค่ะ ตอนประมาณ 2 ทุ่ม น้องไบรท์ก็ได้แชร์เพลง Double Take ลงที่ Story IG ด้วยค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูเนื้อเพลงท่อนนี้นะคะ มันร้องว่าท่ามกลางผู้คนมากมาย ในรูปก้อนเมฆ ฉันไม่เห็นใครนอกจากคุณ ในความฝันสีกุหลาบของฉัน ผ้าไหมย่นบนผ้าปูที่นอนของฉัน ฉันไม่เห็นใครนอกจากคุณ ที่รักคุณทำให้ฉันติดอะไรบางอย่าง ใครจะบอกว่าเห็นพวกเรากำลังมา บอกฉัน คุณรู้สึกถึงความรักหรือไม่ เนี่ยทุกคนความหมายของเพลงนี้มันคือความรู้สึกของคนคลั่งรักชัดๆ แล้วยิ่งท่อนที่บอกว่าผ้าไหมย่นบนผ้าปูที่นอนของฉัน ฉันไม่เห็นใครนอกจากคุณ คือพอมองเห็นผ้าปูที่นอนย่นย่นยับยุยี่แล้วก็นึกถึงหน้าน้องขึ้นมางั้นเหรอ ตายตายตาย เนื้อเพลงนี้มันทำให้คิดดีไม่ได้เลยจริงๆทุกคน คือลูกอีฉันคลั่งรักเกินเบอร์มาก แล้วที่สำคัญคนที่ร้องเพลงนี้เขาเป็น LGBT ด้วยนะคะ คือมันยิ่งทำให้ชัดเจนมากขึ้นว่าทำไมลูกเราถึงชอบเพลงนี้ คือคนร้องเขาคิดถึงแฟนของเขา ลูกเราก็คิดถึงคนของใจเช่นกัน โอ้ย คือไบรท์โคตรชัดเจนเลยอะทุกคน ชัดเจนมากมากขึ้นในทุกๆวันเลยจริงๆ ค่ะ มาดูฝั่งวัตรไทน์กันบ้างค่ะทุกคน ตอน3ทุ่มกว่า ก็มีแฟนคลับแท็กหาวัดแล้วถามว่า พรุ่งนี้วันอะไรอะวัด แล้ววัดก็มาตอบว่าวันเสาร์ครับ แล้วก็มีแฟนคลับอีกคนมาแท็กหาวัดแล้วบอกว่า ฟ้องไทน์แน่ว่าลืมอ่ะ แล้ววัดก็มาเม้นว่า ลืมไรวะ แล้วแฟนคลับอีกคนก็แท็กหาวัดว่าพรุ่งนี้วันเกิดไทน์ซื้ออะไรให้อ่ะ แล้ววัดก็มาตอบว่าไม่รู้ ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับอีกคนมาแท็กหาวัดแล้วถามว่า วันนี้เมียไม่อยู่เหรอวัด นอนตีพุงได้เลยดิ ไม่มีเมียใช้ให้ทำงานบ้าน แล้ววัดก็มาตอบว่าอยู่ด้วยกันครับ เดี๋ยวนะ วันนี้อยู่ด้วยกัน งั้นแสดงว่าเมื่อช่วงกลางวันที่เจ้าคนน้องพาลูกๆไปเรียนว่ายน้ำ เจ้าคนพี่ก็ต้องอยู่ด้วยนะสิ พอพาลูกๆเรียนเสร็จก็กลับบ้านมาด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันถึงตอนดึกๆเลย ถึงว่าวันนี้เจ้าคนพี่เงียบเชียวไม่อัพคลิปลูกสาวรายงานแฟนเหมือน2วันที่ผ่านมา เพราะเขามาดูผีเสื้อด้วยกันที่ห้องแล้วนี่เองค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากที่วัดทำเป็นเฉยไฉบ่ายเบี่ยงว่าจำวันเกิดไทน์ไม่ได้ และไม่ยอมบอกว่าจะซื้ออะไรให้กับไทน์ในวันเกิด ก็มาถึงตอนเที่ยงคืนค่ะทุกคน คือพอเที่ยงคืน1นาทีมันก็จะกลายเป็นวันใหม่ คือวันที่ 21 ซึ่งเป็นวันเกิดของไทน์นั่นเองค่ะทุกคน พอเที่ยงคืน1นาทีปุ๊บ ทั้งวัดและไทน์ก็มาอัพทวิตพร้อมกันเลยค่ะ ไทน์อัพว่า It's my birthday ส่วนวัดก็แท็กหาไทน์พร้อมกับแคปชั่นว่า Happy birthday แหมวัดอวยพรเมียเป็นคนแรกของวันเลยนะ แถมพิมพ์ถูกทุกตัวไม่มีผิดเลยแม้แต่ตัวเดียว คืออะไรที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับเมียเนี่ย ผิดไม่ได้เลยว่างั้น จ้า ถ้าไม่รักมากคงไม่ยอมมาอวยพรเป็นคนแรก และคงไม่ยอมทิ้ง character นิ้วเบียดของตัวเอง เพื่อพิมพ์อวยพรวันเกิดเมียแบบนี้หรอกเนาะ ตายตายตายว่าไบรท์คลั่งรักแล้วนะ แต่วัดเองก็ใช่ย่อยเหมือนกันจ้า อยู่กันมา2ปีละ ยังหวานไม่เปลี่ยนเลย ขอให้หวานกันไปตราบนิจนิรันดรเลยนะวัดไทน์นะ ค่ะ พอวัดอวยพรวันเกิดไทน์แล้ว ไทน์ก็มาเม้นว่า Where is the surprise คือไทน์ถามหาของขวัญเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน แล้ววัดก็มาตอบว่าออกมาจากห้องน้ำดิ โอ้ยพ่อ อีกคนอยู่ในห้องนอน อีกคนอยู่ในห้องน้ำ แล้วอวยพรวันเกิดกันและทวงของขวัญวันเกิดกันเหรอ แหม แม้แต่เข้าห้องน้ำก็ยังเอาโทรศัพท์เข้าไปแชทหากันอีกเนาะ ตายตายตาย ห่างกันแค่อึดใจก็ไม่ได้เลยนะ เพราะคนคลั่งรักทั้งคู่เนี่ย ค่ะ หลังจากนั้นไทน์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ทวิตและแท็กหาวัดพร้อมทั้งแคปชั่นว่าขอบคุณครับ โอ้ยทุกคน นี่มันกล่องแหวนคาเทียนี่คะ คือวัดซื้อแหวนคู่คาเทียให้ไทน์เป็นของขวัญวันเกิดเหรอ คือคราวก่อนที่ไทน์ถามวัดว่าแหวนที่ซื้อให้อะใส่ยัง ซึ่งก็น่าจะหมายถึงกล่องที่น้องวินซื้อให้เจ้าคนพี่ในวันเกิดแหละค่ะทุกคน ซึ่งวันนั้นของขวัญมี2กล่อง อีกกล่องจะต้องเป็นแหวนคู่คาเทียแน่ๆ น้องวินถึงใช้แอคของน้องไทน์ถามพี่ไบรท์ในแอคของสารวัตรว่าใส่แหวนที่ให้ไปหรือยัง คือมันจะต้องเป็นแหวนคู่แน่ๆค่ะทุกคน เพราะคนน้องน่าจะให้พี่ไปวงหนึ่งแล้วตัวเองก็เก็บไว้ใส่วงหนึ่ง นั่นก็น่าจะเป็นวงที่น้องใส่ในวันเกิดตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้น้องไบรท์ในแอคของสารวัตรก็ซื้อแหวนคู่คาเทียให้น้องวินในแอคของไทน์ในวันเกิดเหมือนกัน คือคู่นี้เขาใช้แหวนคาเทียสื่อรักแทนใจกันมาโดยตลอด มิน่าล่ะ แหวนคาเทียมันมีความหมายพิเศษกับน้องทั้งคู่แบบนี้นี่เอง น้องวินถึงใช้ชื่อนี้ตั้งชื่อลูกสาว เพราะจะได้รู้สึกว่าลูกเป็นของพิเศษที่เป็นของรักของหวงแทนใจพ่อกับแม่อะไรงี้ ตายตายตาย งั้นที่มีแฟนคลับที่เป็นหมอดูเขาทำนายไว้ว่าสองคนนี้มีของแทนใจกันเป็นสีเงินเงินแล้วก็มีหลายอย่างด้วย ตายเขาทำนายแม่นมากทุกคน คือไม่รู้ซื้อของให้กันกี่อย่างแล้วนะคะ คู่นี้ มีทั้งที่เราเห็นและที่เราไม่เห็นอีกค่ะ โอ้ยยอมในความรักที่พวกเขามีให้กัน ยอมในความโรแมนติกของทั้งคู่จริงๆค่ะคุณขา คือเป็นคู่ที่แอบหวานกันมาก ถึงจะไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ แต่พี่ชมมั่นใจว่าคู่นี้ต้องหวานจนน้ำตาลเรียกพี่แน่ๆ ค่ะ พอไทน์โพสต์รูปกล่องแหวนคาเทียเพื่อขอบคุณวัด วัดก็ได้มารีทวิตโพสต์ของไทน์ด้วยนะคะ พอรีเสร็จวัดก็เม้นว่าจองไว้ก่อน จ้าใช้แหวนคาเทียจองไทน์ไว้ก่อน จองไว้ งั้นก็หมายถึงเป็นแหวนมั่นนะสิคะ ตายตายตายว่าใช้แหวนขอมั่นไทน์ในวันเกิดเหรอคะ คือความพิเศษซ้อนพิเศษอีกทีงั้นสิ คือให้แหวนแฟนเป็นของขวัญวันเกิดแล้วก็เป็นการขอมั่นไว้ในตัวเลย โอ้ยโรแมนติกเวอร์ คือขอมั่นไว้แบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะมาขอแต่งละเจ้าวัด ตายตายตายวันเกิดคนพี่ คนน้องให้แหวนคาเทีย วันเกิดคนน้องคนพี่ก็ให้แหวนคาเทีย คือวันเกิดไทน์กับวันเกิดน้องวินเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นวันเดียวกันเลยนะคะ เพราะน้องวินเกิดวันที่ 21 ส่วนไทน์ก็เกิดวันที่ 21 เหมือนกัน ถึงแม้จะคนละเดือนก็เถอะ แต่ตัวเลขก็เป็นตัวเลขเดียวกัน ส่วนวันเกิดไบรท์คือเดือนธันวา ซึ่งเดือนธันวาก็คือเดือนที่ 12 แล้ววัดเองก็เกิดวันที่ 12 เหมือนกัน คือ2คู่นี้มีอะไรสัมพันธ์กันเยอะค่ะทุกคน คือชื่อไบรท์กับไทน์ก็ขึ้นต้นด้วยสระไอไม้มลายเหมือนกัน แล้ววินกับวัดก็ขึ้นต้นด้วยวอแหวนเหมือนกัน คือไม่ว่าจะไบรท์ไทน์วินวัด หรือไบรท์วินและวัดไทน์ มันก็คือคนคนเดียวกัน หรือคู่เดียวกันอยู่ดีค่ะทุกคน ไม่แปลกใจแล้วล่ะค่ะ ที่ทำไมพระเจ้าถึงส่งพวกเขาสองคนให้มารับบทบาทนี้ แล้วบทที่เขาเขียนมา คาแรคเตอร์มันคือเป็นตัวของพวกเขาทั้งคู่จริงๆ มันอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นว่าไหมคะทุกคน มันเป็นความตั้งใจของพระเจ้าอยู่แล้วล่ะค่ะ พอสองคนที่พระเจ้าส่งมาให้มาเจอกัน มันก็ทำให้ฟ้าเปิดทางให้พวกเขาดังเปรี้ยงปร้างจนอะไรก็ฉุดพวกเขาไว้ไม่อยู่ สองคนนี้คือลูกรักของพระเจ้าโดยแท้จริงค่ะทุกคน โอ้ยตายตายตาย วันนี้มันทั้งหวานทั้งฟินทั้งอิ่มอกอิ่มใจจริงๆเนาะทุกคน คือคู่นี้เราต้องเรียกพวกเขาว่าคู่คาเทียสื่อรักแล้วล่ะค่ะคุณขาจริงไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้มันฟินและมันหวีดจนพี่ชมรู้สึกหน้ามืดตาลายแล้วล่ะค่ะ ร่างกายคงได้รับความหวานเข้าไปเกินขนาดแล้วค่ะคุณขางั้นพี่ชมขอไปพักก่อนนะคะ เพราะรู้สึกหน้ามืดจะล้มแล้วล่ะค่ะทุกคน งั้นไว้ค่อยมาขยี้มาหวีดกันต่อในคลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ